สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เลขพลิกชีวิตนะคะ เราเจอกันเหมือนเช่นเคยทุกวันอังคารอย่างนี้นะคะ กับเรื่องราวของตัวเลขค่ะที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และเจอกันนะคะทุกวันอังคารกับออยค่ะอุตสาพันธ์ตันสิรินะคะ แล้วก็สองหนุ่มหล่อของเราก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะจานิติกฤตแล้วก็พี่ยูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมพอบอกว่าสองหนุ่มหล่อ พี่เขาก็เลยนั่งอยู่ท่านี้ตลอดตลอด ไม่มีการยกแขนขึ้นทันที
หน้าตาอิ่มบุญครับ
หล่อมาเลยอ่ะพูดเลย
ครับผมเมื่อกี้เอี้ยวเก็บของที่รถแล้วตัวมันเอ็นเคล็ดครับโทษทีครับ
นะ เลยนั่งในท่านี้ใช่ปะ
อ่ะแน่นอนนะ
อ่ะนะคะต้องบอกว่าวันนี้เจอกันเมื่อวานนี้เนี่ยมีงานบุญ
ฮะ ใช่แล้ว
ก็เลยอิ่มบุญเบิกบานกันอืม
โอ้ยเบิกบานอิ่มบุญไปถึงกินอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
เขาเขาเขามีโรงทาน
อ๋อรอรอรอ
แจกฟรีบริจาคก็ไม่บริจาคหรอกเน้นกินไว้ก่อนหนักๆอ่ะแน่นอนที่อ้วนครับ
ถึงว่า ดูแก้มเต็มขึ้นนะ เอ่ออ้วนนะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวอยากจะให้เล่านิดนึงสั้นๆบรรยากาศเมื่อวาน
บรรยากาศเมื่อวานจะบอกก่อนว่าเราเพิ่งรู้ว่าณวิหารอัฏฐารสเนี่ยที่วัดสะเกษเนี่ยเป็นวิหารหลวงซึ่งไม่ได้ไปทำบุญกันง่ายๆ
อืม ค่ะ อืม อ่า
เป็นวัดหลวงไม่ใช่วิหารหลวงวัดหลวง
ค่ะ
จานเขาแบบ แม่
เปิดให้ทีมงานของอาจารย์เข้าไปใช่ไหมคะ
เออ ครับผมก็ไม่รู้จะอีกชาตินี้จะได้ไปทำอีกหรือเปล่า
ใช่ไหมนานๆนานๆมีทีที่อาจารย์บอกว่าคือเลิกดี
ครับผม ทำ ครับ
เดี๋ยวต้องท้าความหน่อยเผื่อบางคนเปิดมาเจอเราไง
ฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะทีมงานของอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยรวมถึงแฟนๆรายการด้วยนะคะก็ไปร่วมกันทำบุญทำบุญนักรบ
ครับ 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 ทำบุญนักรบ
ใช่ไหมคะอืม
อ่ามีภาพบรรยากาศด้วย
อืมเดี๋ยวระหว่างที่เราเล่าไปเดี๋ยวให้น้องทีมงานค่อยๆเพลย์ขึ้นมาเพลย์ขึ้นมาแล้วกันนะคะ
เออไหนไหน ครับผม นี่แหละครับ
ก็จะได้จะได้จะได้เห็น
เห็นไหมครับนี่นี่ปล่อยนกโอ้โหบินดูท่ามันเด็ดูท่า
คือคือ
ครับผม
ตั้งใจว่าปล่อยนกด้วย
ครับผม
ค่ะ
ทำบุญกับพระสงฆ์ด้วยแล้วก็มี
ครับ
ค่ะ
ไหว้
ครับ
ไหว้พระด้วย
ครับผม
ค่ะครบถ้วนทั้งสามอย่างใช่ไหมคะอืม
ครับผม นั่นแหละครับดูโอ้โหเป็นไงครับ นี่ที่จังหวะปล่อยนกครับ
เท่นะ อืม
นกนกสิบสามตัว
อืม
แหม่เลขสุดๆปุดๆเลย
เหมาหมดมาเลยปะ
เหมาหมด
เหมาหมด
ผมไปซื้อเอง
นะ
ตอนแรกเอาห้าตัว
แล้ว
อีกตัวที่เหลือมันมองหน้าผมก็เลยแบบ
<laughs> เออ
ตัวเท่าไหร่พี่ตัวร้อยยี่สิบครับ
จะบอกว่าคุณผู้ชมขอแอบมานิดนึง
ฮะ
มีคนมาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนะพี่ยูจะไปซื้อแค่ห้าตัว
ครับผม
พอจะไปจิ้มที่กรงปั๊บเนี่ยอีกที่เหลืออีกแปดตัวเนี่ย
อ่ะ ที่เหลือมันมอง มันมองหน้า
มองมาทางนี้หมดเลย
เราเลยถามว่าตัวเท่าไหร่ก็บอกร้อยยี่สิบโอ้ยกระจอกมากเอาหมดเลยในใจก็คิดโอ้ยแม่งสักสองร้อยตัวทำไงวะเนี่ย
เออ
พูดไปแล้วต้องทำให้ได้
<laughs> ถามว่าถามอาจารย์ไหม
ครับผม ไอ้นะไม่ต้องถามเบิกทีหลัง
ถามอาจารย์ไหม อ่าบอก
อ่าครับ
ฝากมาซื้อ
ทีหลังนะอืม
เป็นเป็นเงินที่ทุกคนร่วมกันทำบุญ
ครับผมเงินบุญครับ
ค่ะ น่ะก็เป็นการ
เงินของคุณ แน่นอน
ปล่อยนกไปทำบุญด้วยแล้วไหว้พระด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับก็เป็นพิธีที่ดีมากสำเร็จแล้วก็ทำบุญเลี้ยงพระไปเก้ารูป
ถือว่าครบถ้วนนะคะ ค่ะ
สรุปว่าเงินที่บริจาคไปก็ยังไปต่อทอดอีกทีนึงท่านนำไปสร้างอุโบสถที่จังหวัดอะไรครับอาจารย์
อืม
เอ่อ
ชัยภูมิมั้งครับ
อ่าไม่ไม่ใช่อุโบสถครับน่าจะเป็นตึกปฏิบัติธรรม
เป็นเป็นอุโบสถหนึ่งแล้วก็มีตึก
อ๋อเป็นสถานปฏิบัติธรรม
อ่า
ปฏิบัติธรรมด้วยครับสองอย่าง
อืม
คือของอ่าพระอาจารย์ปัญญา
ครับผม
นะครับคือ
ครับ
ค่ะ
เจอท่านแล้วก็เลยร่วมบุญไปด้วยเลย
ครับผม
ก็ถือว่าเงินครั้งนี้ทำบุญได้หลายต่อ
อ่า
ค่ะ
หนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งสี่เด้งเลย
โอ้ย
ครับผม
เรียกได้ว่าคือคุณทำมาหนึ่งบาทสิบบาทร้อยบาทคุณก็ได้บุญกลับไปท่วมท้นแน่นอนแหละ
ครับ ครับ ที่สำคัญเงินไม่ได้เก็บกลับครับก็ก็ให้หมดเดี๋ยวอาจารย์ได้ข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแจกแจงใน
ค่ะ
Facebook ใช้เงินอะไรไปเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
นะฮะเพราะว่าคนทำเหนื่อยอยู่ นะครับรอรูป
<laughs>
เออ
รวมๆอยู่อ้าว
ก็ไปรอกันในแฟนเพจของของอาจารย์ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง ครับผมโอ้ไม่ต้องแถลงเยอะครับคนที่ส่ง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มานะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจนะฮะผมต้องรีบแถลงก่อนอีกเรื่องหนึ่งอุ้ย
ว่า
ลูกศิษย์ลูกหาฝากมาเยอะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้นะครับ
ทีละอย่างทีละทีละอย่าง
คืออันนี้ครับ
นี่คือหนังสือที่
ซื้อ ซื้อที่บุ๊กสมายนะครับในเว็บไซต์
เป็น ต้องบอกว่าเป็นหนังสือเล่มเล่มที่หนึ่งที่อาจารย์เขียน
ครับ รหัสรับโชคนะครับ
รหัสรับโชคนะคะอืม
นะครับซื้อที่บุ๊กสมายพิมพ์ไปที่บุ๊กสมายแล้วก็เปิดหนังสือชื่อนี้รหัสรับโชค
อืม
เดี๋ยวก็ขึ้นเองนะครับไปซื้อกัน
ค่ะ
คือ
ตรงนั้น
สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์
ซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวเขามาส่งให้คุณเองนะครับ
ค่ะ
อีกเล่มหนึ่งที่คุณอยากได้คือเล่มนี้นะครับ
เล่มนี้คือเบอร์รับโชค
เบอร์รับโชคอันนี้เป็นเล่มแรกๆนะฮะที่ที่อาจารย์ออก
ค่ะ
ครับผม
เล่มนี้ จะมีจะมีเรื่องคู่เลขแล้วบอกความหมาย
อืม
ไม่ขายครับ
แต
ไม่ขายคือคุณต้องมาเรียนรู้ก่อน
่แต่ อ่า
นะครับมาเรียนรู้ก่อนแล้วถึงจะได้ไปเพราะอย่างนี้ครับมีคนได้ไป
อืม
มีคนเอาไปแล้วก็ไปใช้ในทางมิชอบนะครับ
อืม
ก็คือเอาไปวางเลขอะไรมันแล้วมันผิดบางทีมันผิดนะครับคืออย่างที่เราเราอยู่กับอาจารย์มาทุกอาทิตย์เนี่ยเลขแต่ละตัวต้องมีตำแหน่งมีมีหลัก
มีแหละในการจัดวางอืมค่ะ
ครับผมตอนนั้นอาจารย์ก็บอกว่าอืมผมก็มีคิดแล้วว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
<laughs> นี่เป็นเสียงพากย์ของอาจารย์ใช่ป่ะ
ก็เลย ครับผม
โอเค
คือในคือหนังสือเนี่ยมันกลายมันกลายเป็นอาวุธได้ตรงที่
ครับ ครับผม
มันทายได้แม่นพอมันแม่น
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คนเชื่อ
ครับผม
อืม
พอคนเขาเชื่อเนี่ยแต่คนที่ทายได้แม่นจากอาการหนังสือเนี่ย
ครับ
คือรู้จักจำแต่ไม่รู้เคล็ดลับจริงๆเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
มันก็มีปัญหาคือตอนเวลาไปเลือกเลขให้คนเนี่ยเลือกแล้วมันไม่ถูกลักษณะ
ฮะ ครับผม
อืม
อย่างบางตัวเลขเนี่ยโอเคมันเขียนความหมายดีแต่ถ้าเขาปรารถนาเรื่องความรักพอมีเลขเนี้ย
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
โอกาสที่จะไม่มีความรักมันสูง
ครับผม
นะครับแต่หนังสือไม่ได้สามารถจะระบุไว้ได้ขนาดนั้น
อืม
ครับผมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเลยต้องดึงมาเป็นเอกสารประกอบการเรียน
ครับผม
คือคนที่มาเรียนเนี่ยถึงจะเอาตรงนี้ไปใช้แล้วจะไม่อันตราย
ครับ อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะปัญหาไปเกิดเยอะแล้วถึงต้องแก้แบบนี้
อ่า อ่าผ่านพ้นไป
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเล่มที่สองสีแดงเมื่อสักครู่นี้ต้องมาเรียนกับอาจารย์
มาเรียนก่อนเป็นเรื่องเป็น
มา
ก่อน
ราว
เรียน
แล้
ครับ
ใช่ครับ
วจะเป็นแล้วจะเป็นหนังสือที่ได้รับกลับไป
ผม
ใช่ครับ
เมื่อกี้เนี่ยจะแซวซะหน่อยหนึ่งพอกล้องเข้าแคบนะ
อ่ะ ครับผม
เห็นสายกระเป๋าพี่ยูอ่ะ
อ่าแน่นอน
เหมือนลูกศิษย์วัดเลยอ่ะ
เอ้
เออมีอะไรสะพายย่ามอะไรมา
ย เอ้ยผมเด็กวัด
นึกว่าไม่พูดถึงซะแล้วอ่ะ
ครับผมเด็กวัดโพ
ว่ากันไปว่ากันไปคืออะไร
อ่ะ เอานี่นี่อีกเรื่องที่สาม
ค่ะ
เรื่องเรียนครับทางทีมงานแจ้งแจ้งผมมาว่า อ่ะเอาเอาเพจขึ้นเรียนเร็วตอนนี้มีคนมาสมัครเรียนแล้ว
พี่ยู
เออ
พี่ยูใจเย็น
นั่นแหละผมต้องรีบเนี่ยผ่านไปหกนาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยครับผมผ่านไปหกนาทีแล้วค
ให้น้องเขาค่อยๆให้น้องเขาค่อยๆนิดนึงอะ Generation สองรุ่นสาม
รับผม
ค่ะหลักสูตร
ตามนี้เลยครับ
เป็นศาสตร์รหัสพลังตัวเลขภาคทฤษฎี
ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเห็นทางทีมงานบอกผมมาว่ายังไม่ทันโฆษณามีคนมาสมัครแล้ว
อือหื
อืม
ครับผมก็เลยบางคนยังไม่รู้เรียนวันไหนแต่สมัครไว้ก่อน
อ ไม่ก็วันนั้นเราถามไปว่าอาจารย์จะเปิดใหม่หรือยังไงใช่ไหมก็ต้องรอก่อนอ่า
ครับ อ่าแล้วทีมงานขอร้องมานะครับทางทีมงานสมัครบอกว่าเออไม่อยากจะรับหน้างานเหตุผลนะจริงๆเขาก็จะบอกว่าคุณจะไม่ได้กระเป๋านี้นะเขาจะไม่มีหน้างาน
ค่ะ อ่า ใช
แต่จริ่งๆคือเวลาเราจองโรงแรมเวลาเราอะไรเนี่ยเราเราเราคิด
มันต้องนับ
เรานับเป็นรายคนไว้เรียบร้อยแล้วก็เก้าอี้ที่นั่งเราบุ๊กไว้เรียบร้อย
จำนวนคนเรียนใช่ ค่ะ
พอมีคนมาเพิ่มในหน้างานเนี่ยมันมีปัญหาสำหรับคนเรียนคนอื่น
ค่ะ
นะครับเขาก็จะ บริหารกันได้ไม่เต็มที่อย่างนี้อยากเรียนเรียนเลย
ให้รีบจองไว้ก่อน
นะครับ ไม่จองอ่ะก็
ก็ต้องสมัครไง
โรงเรียนจะได้รู้สมัครเรียนเลยครับผม
ใช่ จะได้จะได้รู้ว่าทั้งหมดกี่คนกี่ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ เขาจะได้ทำงานกันถูกนะครับอืม
อืมอ่ะโอเคนะคะ
อ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
รอบนี้เดี๋ยวบอกวันที่ก่อนสิ
เรื่อง
ยี่สิบเจ็ด กันยาเดี๋ยวจะไม่รู้วันไหนเดี๋ยวสมัครกันไม่ถูก
อ้าว ครับผม
ก็เสาร์สุดท้ายของเดือน
เอาหายไปไหนแล้ว
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
กันยา
ยี่สิบเจ็ดกันยา
ครับ สัปดาห์ของเดือนครับ
นะครับ
ค่ะ
อ้าวเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์อาจารย์เพิ่งแจกประกาศนียบัตร ของนักเรียนเลเวลไหนครับอาจารย์
ภาคอ่าก็คือเป็นเขาเรียกว่าวิเคราะห์ขั้นสูงนะครับถือถือว่า
ชั้นชั้นสูงริ้ว
ค่ะ
เป็นภาคปฏิบัติ
ครับผม
นะครับเพิ่งแจกไป
อืม
ครับผมอาจารย์เพิ่งแจกประกาศนียบัตรชั้นสูงริ้วไปอ่านะครับ
สูงเร็ว
ครับผม
แปลว่าสูงกว่าขั้นธรรมดาโอเคคุณผู้ชม
ครับผมสำหรับสำหรับ นักเรียนของอาจารย์นะครับที่ที่ที่ผ่านก็แจกประกาศนียบัตรและอาจารย์ก็จะ
ค่ะ
เรียก
รุ่นเก่า
รุ่นเก่าๆนะครับมาเพื่อเพื่ออะไรครับอาจารย์อัปเดต
คือความรู้มันต้องมามาเพิ่มเติมด้วยมาสอบบางอย่างด้วยเพราะว่า
ครับผม ครับ
คือความรู้มีพัฒนาตลอด ผมต้องการให้ได้ความรู้ขั้นสูงก็จึงเรียกกลับมา
ครับผม ครับผมครับครับผมข้างในบอกเข้าเรื่องตัวเลขได้แล้วอีกแป๊บหนึ่งครับขออีกสามสิบวินาที
ค่ะ พี่โย มันจะไม่พอแล้วนะ
อ่า
วันนี้มีเลขตั้งสองคู่เหมือนเดิมนะสามตัวอืม
อ่าโอเคโอเคโอเค เอ้ยยังมีเรื่องนึงต้องบอกคืองี้อาจารย์เขาจะมีเรื่องเรื่องเรื่องมารับเสร็จแล้วก็เรียบร้อยนะครับก็เออช่างมันเข้าเรื่องตัวเลขแล้วกัน
อืม ยังไงอะเกินไปเกินมาแล้วไม่เข้า
เอาอาจารย์ครับ ตอนนี้มีเลขสามตัวมาแล้ว
สั้นๆเลยอาจารย์ วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นเลขชุดนี้เลย
อ่าขึ้นมาเลยครับตัวเลขขึ้นมาเลย
ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดห้า
ครับ ครับ
อ่า
ดีร้ายเสียอย่างไรในเลขกลุ่มนี้คะ
ครับผม
เอ่อ เสียแน่นอนนะครับเสียเรื่องการทะเลาะกัน
เพราะว่าครับ
อ
ครับผม
คนที่มีเรื่องของการทะเลาะกัน
ืม
ครับ
เถียงกัน
ครับ
ค่ะ
ก็จะมี สี่เจ็ด ก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ แต่ เจ็ดห้า ยิ่งซ้ำร้ายยิ่งทะเลาะเก่ง
โอ้โห
อืม
คือ คนที่มีเลขนี้จะมีลักษณะของคนที่ช่างถาม
ครับ
ค่ะ
ช่างเถียง
ครับผม
อืม
นะครับ แล้วก็ชอบปะทะ
เลขไหนตัวช่างถามครับเอ้ยช่างเถียงครับอาจารย์
เอ่อ
ผม
ธรรมชาติของ ห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสี่ นิสัยแบบนี้อยู่แล้ว
คือเหมือนกับว่าทั้งสาม
อ๋อ
นะครับแล้วไม่ค่อยเกรงใจใช่
ตัวเนี้ยพอมันอยู่ด้วยกันมันไปชนกันเลยใช่ไหม
ไม่เกรงใจกัน
อืม
ใช่ มันจะลุยกันตลอด คือบางทีมีเลขนี้ก็เหมือนลดเสน่ห์เรา
อ๋อฮะ
ทำให้ศัตรูอยากเข้ามา
ห้า
อ๋อ
ถือหน้าหมั่นไส้ หน้า หน้า หน้ามีเรื่อง
ครับผมเลขนี้ผมไม่มีนะฮะ
กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าหน้าตาผิดระเบียบซะงั้นเออนะคะ
ครับ เอ้ยนี่หนึ่งจานแต่มีเลขห้านะครับจานเลขห้าก็เลขพระไม่ใช่เหรอครับ
คือ คือเลขห้าเนี่ย พอชนกับเลขเจ็ดเนี่ย กลายเป็นอันตราย
อ๋อ
กลายเป็นการทะเลาะกันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่
ครับผม
ค่ะ
บางคนถึงขั้นเลขนี้ส่งผลให้ ทำคุณคนไม่ขึ้น
อืม
นะ
อ
อยู่อยู่ไอ้สา
ครับชีวิตมีปัญหา
ืม
มตัวเนี้ยสมมติว่าสี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดสี่เนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะอันตรายครับ
ต้องต้นเบอร์กลางเบอร์
เอ่ออยู่ตรงไหน
ใช่
ท้ายเบอร์
อยู่ตรงไหนก็ซวย
อยู่ไหนก็ซวย
ตรงไหนก็ได้แต่แต่ว่าต้องอยู่คู่กันอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์คือต้องเป็น
ตรงไหนซวยสุดครับ
เอ่อ
ห้าเจ็ดสี่หรือว่าสี่เจ็ดห้าถูกไหมคะเป็นกลุ่มนี้
ใช่ถ้าจับแบบนี้จะรุนแรง
จัดว่าเป็นกลุ่มอันตรายขนาดไหนครับ
อืม มันเป็นต้องบอกว่าเอ่อสมมุติถ้าเป็นราชการ
ครับ
ฮะ
ตำแหน่งไม่โต
อ่า
อ่า
ถ้าเป็นเซลล์ก็อาจจะขายของได้ยากเพราะว่า
ครับผม ครับ
ฮะ
ลูกค้าไม่ค่อยชอบ
ครับ
อืม
เพราะเลขนี้จะดูเหมือนเป็นคนไม่นุ่มนวล
ครับ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นคือมันขัดได้หลายๆเรื่อง
ครับผม
ถ้าเป็นคนรักกันก็เถียงกันตีกัน
อือหือื
อ มอย่างนี้ถ้าบังเอิญคุณผู้ชายใช้คุณ
ไม่ค่อยน่าใช้นะ
ครับผม
ผู้หญิงไม่ได้ใช้
ฮะ
ก็ยังส่งผลให้ทะเลาะกันได้หรือว่าคนใดคนหนึ่งมีก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าคนใดคนหนึ่งมีก็ได้ เลขนี้มันหาเรื่องอยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม
ไม่ใช่มีไม่ใช่แบบว่าต้องทั้งคู่นะคะคนใดคนหนึ่งมีก็ทำให้ทะเลาะกันได้
ก็กระตุ้นง่ายใครอยู่ใกล้ก็อยาก
ครับผม
เออ
มีเรื่อง
อือหือ
คือเรียกได้ว่าพอมองหน้าปั๊บเนี่ยโอ้ยเอาแล้วหน้าไม่ถูกชะตา
อ่า อันแน่นอนเลยทีเดียว
ทะเลาะกันสักหน่อยสิอะไรอย่างนี้กลายเป็นอย่างนั้นไป
ครับผมห้าเจ็ดสี่สักครั้งเลย
นะเพราะฉะนั้นนะคะในเลขของกลุ่มนี้ที่บอกว่าถ้าใครที่ไปอ่านเอาเองหรือว่าไปรู้มาเองโดยที่
อ่ะ ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ศึกษาจากการเรียนศาสตร์ของตัวเลขนะคะอาจจะวางแล้วเนี่ยผิดตำแหน่งผิดที่ผิดทาง
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ผิดเรื่องอาจจะเป็นเรื่องขึ้นมาแทนได้เหมือนกันนะคะ
ครับผมก็เลยเปลี่ยนไปว่าอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยให้แน่แต่แต่มาเรียนก่อนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วจะให้
ค่ะ ต้องมาเรียนถึงจะได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะพักกันก่อนดีไหมเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมา
นะครับ นะ พักก่อนครับ
เอส เอส เรายังรออยู่นะคะสี่หกสี่
ครับผม
สองสองศูนย์ศูนย์ นะคะช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ครับ